ขอทราบชื่อคุณพี่หน่อยครับ
ชื่อเช่งแซ่ลีครับ มาลงมาปลูกดอกไม้ด้านล่าง
แถวนี้คือบ้านอะไรครับ
อันนี้คือที่เราไม่รู้ว่าบ้านอะไรนะ แต่ที่เราทำเนี่ยเขาจะเรียกว่าห้วยต้งตึงนะครับ
ห้วยต้นตึง
ครับ
พี่ปลูกดอกทั้งหมดกี่สายพันธุ์ครับ
อ่าอยู่ประมาณสามสายพันธุ์สี่สายพันธุ์นะครับ
มีอะไรบ้างครับผม
มีเขาญี่ปุ่นแล้วก็มีแค่อายคาเมลแล้วก็โมนา
เขาญี่ปุ่นคือทางขวามือนี่เนาะ
อ่า ครับผม ตัวนี้เลยถ้าเป็น
แล้วก็ทางซ้ายมือนี้
สายมือเป็นแค่อายแล้วก็ถัดไปก็เป็นคาเมล
ครับผม คุณพี่ใช้นิวเคลียร์ออมเงินพ่นมาได้กี่ครั้งแล้วครับ
อ่าก็ตั้งแต่เล็กๆมาละเริ่มใช้มาเรื่อยๆประมาณสามเดือนละ
สามอ๋อประมาณสามต้นเล็กๆมาเลย
ครับ
ครับผมใช้อัตราเท่าไหร่ครับ
ใช้อย่างละหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
พ่นทุกๆกี่วันครับ
ทุกอาทิตย์
ครับผมสิ่งที่ได้เห็นชัดเจนจากที่ใช้นิวเคลียร์ออมเงินนี่คืออะไรบ้างครับ
ใบมันจะเขียวดำแล้วก็หนาขึ้นหน่อยนึงครับ
อ๋อ ครับผม ครับผมแล้วฮอร์โมนตัวอื่นได้ซื้อไหมครับได้ใช้ไหม
ตัวอื่นไม่ได้ใช้เลยจะใช้เฉพาะสองตัวนี้
ใช้ อ๋อคือตัวนี้ไปแทนฮอร์โมนได้เลย
ครับใช้ผสมกับ สารเคมีได้เลยของเรา
อ๋อคือผสมทีเดียวเลยไม่ได้แยกใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ได้แยก
ผสมทั้งหมดเลย
ใช่ใช่
ปกติแล้วเอาตัวไหนผสมน้ำก่อนครับเอาตัวนี้ผสมน้ำหรือว่ายาตัวอื่น
อ่า เอาตัวตัวอื่นจะเอาน้ำใส่เอ่อยาใส่ก่อนนะแล้วตัวนี้ใส่ทีหลัง
อ่าแต่ทีหลังเนาะ
ครับ
แต่พ่นแล้วก็สังเกตว่ามันจะสวยขึ้นใบจะเขียวหนาเขียวเข้ม
ใช่ใช่
ครับผม
ใช่ใช่
เรื่องของลำต้นนะครับ
อ่าก็โอเคลำต้นก็โอเคนะ
ใหญ่ไหม ครับ
ก็ใช้ได้อยู่
ฝากคุณพี่แนะนำกับเกษตรกรนิดหน่อยครับผม
อ่าทุกที่ยังไม่เคยใช้ก็ใช้ก็ได้เลยนะทดลองใช้ก่อนก็ได้ ไม่มากก็ลองสักสองแปลงสามแปลงก็ได้
ครับแต่ถ้าที่พี่ได้ลองใช้มาคือประทับใจ
ครับมันก็ใช้ได้อยู่เลย
อ่าโอเคครับผม
ครับ
กี่ไร่ครับวัดดูแล้ว
อ่ารวมสองเจ้านี่ก็อยู่ประมาณประมาณห้าไร่นะบอกตรง
ประมาณห้าไร่ก็เจ้าหนึ่งก็ประมาณสองไร่ครึ่ง
ๆครับ
โอ้โหอันนี้คือ เอามาทดลองปลูกข้างล่างนะครับแต่ก่อนนี้เขาว่าปลูกข้างล่างไม่ไม่ดีหรือว่าไงครับหรือว่าเราไม่เคยปลูกหรือว่า
คนที่ไม่เคยปลูกก็จะไม่ค่อยสนใจถ้าเราได้ปลูกปุ๊บแล้วเราจะรู้
อืมคือดอกนี่คือไม่ได้ปลูกได้เฉพาะเมืองหนาวอย่างเดียว
ครับ
ข้างล่างก็ปลูกได้เหมือนกัน
ปลูกได้
แต่อยู่ที่เราการดูแลของเรา
เราต้องดูเราต้องดูปลูกเป็นฤดูเดียวเราอย่าปลูกอะไรฤดูมันจะไม่สวย
จับได้ว่าพ่นนิวเคลียร์ออมเงินไปประมาณกี่รอบละ
ประมาณสามสี่รอบ
สามสี่รอบเนาะ ผสมกับยาตัวอื่น ผสมแล้วผสมกับปุ๋ย
ผสมปุ๋ยผสมต้นก็มีเป็นเตื้อกับพ่นมาคนเดียวเนี่ย
อ่า อ่า
พ่นเพียวๆ
ตัวเดียวเลย
พ่นเพียวๆเอาเงินกับเนี่ย
ได้
เออ
โอ้
เคยมีเป็นเตื้อพ่นเพียวๆเพราะว่ามันบ่มีแมงมีอย่างเนาะพ่นเอาเงินเป็นป่วยมาแล้ว
อ่าอ่า
หมดแล้วเสียขี้หรอ
อืมอัตราที่ใช้เหรอ
เออร้อยสามซีซีต่อสองร้อยลิตร
สองร้อยซาวเนาะเพราะว่าฝั่งหนึ่งมันหกสิบเหรอ
โอ้เนี่ยมันไปซื้อหรอซื้อนิวเคลียร์พ่นไปได้
อ๋อฮอร์โมนตัวอื่นนี่อย่างเช่นเราซื้ออย่างห้อง
มันก็ซื้อเลย
ปกติที่เราซื้ออ่ะ
อืมมาซื้อเลย
คือมันก็ซื้อเลยตั้งแต่ยุตั้งแต่หัวใจนิวเคลียร์นี่
มาซื้อเลยซื้อเลยเจ๊ เออมาซื้ออย่างอื่นเลย
อ๋อคือกันเชื้อราอย่างเดียวแล้วก็กันกันโรคกันแมง
อืม อืมอืมกันเชื้อรากับโรคอะไรกัน กันแมงใช่ไหม กันแมลงอะไรกัน
ในหมู่เพี้ยไฟ
เออ
ในหมู่ในหมู่อย่างห้องแมงอ่ะ
ตอนนั้น แมงก็เอ่อ หนอนนี่กันข้าหนอนแล้วก็หนอนชอนใบนี่กัน
นอน อ๋อ
แล้วก็อย่างไอ้หมูเพี้ยกับเพี้ยไฟเพี้ยดำ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
แสดงว่าแล้วก็เชื้อราไดเทนแบบนี้เนาะ
อ่าเชื้อราก็ได้เทนเนี่ยไมโครเซฟเนี่ยกัน
อ่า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  แสดงว่าฮอร์โมนนี้คือใจตัวนี้ตัวเดียวเลยจบเลย
ตัวนี้ตัวเดียวเลย นิวเคลียร์นี่จะให้ดีตอนน้อยๆในวันป่วยแล้วคือมันจะดึงตะไคร่ก็ใส่ก็ได้เป็นอย่าง มันดึงแงว
อืม อืมอืมอืม
มันจะเขียวอ่ะมันจะเขียวถึงต้นเนี่ยเขียวหมด
อืมอืม
เสมอกันเสมอตัว
เสมอคือ
อืมแก่ก็มาแก่เกินมันจะ ถ้าว่าใจแบบที่ว่าไม่ได้ใจนะ
อืม
มันจะเป็นแบบที่ช่วยร้องเดี๋ยวนะมันจะมี
อ่าอ่า
จีหัวนะมัน
จีหัวมันจะ
อืม
คือบางคนบอกว่าใจหน้าฝนแล้วมันเป็นโรค มีส่วนก่อน ที่เราเคยใจมา
มีกะในส่วนมันจะมองไม่จริงแต่ว่ามีโอกาสขึ้นโลกแต่ว่าถ้าจริงๆว่าเกี่ยวนะเพราะว่าในความคิดกูกูซาเดียวแต่นิวเคลียร์เนี่ยมันกัดโลกไปเห็นนะ
อืม แมนแมนแมน
อืม
มันจะขึ้น
ปีแล้วเขาพ่นปลูกช่วง ช่วงเนี้ยช่วงที่ดอยอ่ะช่วงเนี้ยช่วงไอ้นอนที่ดอยน่ะเป็นดงน่ะ
อืมอืมอืม อืม
หนาวโจมอากาศเย็นนะอากาศยิ่งเย็นนี่เชื้อรายิ่งเข้าเพราะน้ำค้างนะ
อืมอืมอืม
ถ้ามีนิวเคลียร์เนี่ยมันบอกให้เป็นโรค
อ่า
เชื่อเด้อ
อันนี้คือใจมาตลอดเนาะ
เราเคยใจแล้วไง
อ่า